ปีเตอร์กินเหล้ากัน
กูไม่กินแล้วเว้ยกูจะเล่นเกม สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหบึ้มบลัมซัมเบ้เอ้ยเดี๋ยวเมื่อวานพี่ดูแล้วเว้ยทำไมคนดูถึงน้อยเมื่อวานพี่ลืมแชร์แบบสร้างสร้างโพสต์ใน YouTube กูว่าแล้วมันน่าจะแบบมันอาจจะไม่แจ้งเตือนอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี น้องณัฐพลนะครับสวัสดีน้องฟิล์มสวัสดีน้องบิ๊กสวัสดีน้องอีกอีกคิวนะครับสวัสดีน้องแทนนะครับสวัสดีน้อง เอ่อพวนนะฮะพวนหรือเปล่าสวัสดีน้องโมสนะฮะสวัสดีน้องซีมอนนะครับสวัสดีน้องเนมนะครับหวานเจี๊ยบครับพี่โจสวัสดีครับดีอันนี้หวานกว่าปะ มันยังไม่รู้คนดู มันยังไม่รู้ว่าเราซื้อรถมาแล้วอันนี้คือไม่รู้เลยนะไม่รู้เลย โอ ซี พี่บอกว่าพี่ไปเช่ารถมาต่อ พี่บอกว่าคือพี่ไปเช่ารถมาเพิ่ม เออคือมันไม่รู้เลย ไม่รู้เลย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ เต็มระบบเลยอันนี้ไม่รู้เลย ทุกคนพี่ฝากกดไลค์หน่อยนะครับฝากกดไลค์หน่อยนะ แต่เราจะไปเบิกรถยังไงไม่ให้มันรู้วะ กูต้องไปเบิกรถที่อื่นอะ กูต้องไปเบิกรถที่อื่นเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเราก็ขับมาจอดตรงนี้บ้านนี่บ้านนี่นี่นี่วะ สวัสดีพี่โจสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้องปัญจพลนะฮะสวัสดีครับ member สมัครได้นะยี่สิบบาทนะครับ มันยืนอยู่กระลาดกลางตอนเนี้ย นี่ไงมันส่งรูปมาแล้ว มันยังไม่รู้เว้ยตอนเนี้ยว่าเราซื้อรถมาแล้วไม่รู้เลยไม่รู้เลย ไม่รู้เลยคนดู เราต้องไปพาวรถด้วยแล้วเราแล้วเราก็ค่อยไปเรียกมันมาปะอย่างงี้ปะ แล้วเราก็ ขอเป็นแฟนว้ายกูเขินว่ะ ว้าคุณครับ กูจะไปเบิกรถด้วยใครจอดเลย ซื้อมาเท่าไหร่ซื้อมา สองจุดเจ็ด เอ็ม บอกแล้วก็ไป แอบเบียร์ซื้อรถหรอน้องโจ๊กใช่ครับใช่ครับทุกคนสมัคร member ได้นะครับ member ราคายี่สิบบาทนะฮะสมัครได้นะครับจะมีอีโมจิ ไปส่งหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไปส่งแลนเขียวครับ แต่มันยังไม่รู้ตอนนี้มันคิดว่าคือพี่อะเช่ารถต่อ ขอบคุณมากคร
คัรับ
บ คันไหนวะ นี่หรอ อย่างอืดไอ้เหี้ยรถกู โคตรอืด นี่นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะวิวดีๆวิวดีๆล่มๆต้นไม้ ไปตามมันก่อน กลับมาหายไปไหนเฮีย พี่ออกแก๊งแล้วเหรอครับครับใช่ครับใช่ครับพี่พักสล็อตครับพี่พักสล็อตครับ เนี่ยแหละคอนเทนต์เนี่ยแหละ เอ้ย TikTok พี่ลงคลิปไปแล้วนะน้องๆ เดี๋ยวขออนุญาตฉีดยาแก้เจ็บคอก่อน ถ้าเขาบอกว่าไม่เป็นล่ะทำไงอะหน้าแตกเหรอ สามสองขายแล้ว นี่ไงพี่เอิง อ้วน ไอ้อ้วน
ครับ
มานี่มานี่
ไหน
ตามมาปะตามมาตามมา อย่าอย่าต่อย ไอ้เหลือนมานี่
วิ่งไปไหนเนี่ย
มาเร็ว <laughs> ตามมา วัน
ฮะ
ตามมา
ไม่
มานี้ วิ่งนิดเดียวเองไม่ไกลเลย
กูปวดท้อง
ปวดท้องมือปวดท้อง โอ ซี เดี๋ยวตาย นี่จะถึงแล้วนี่จะถึงแล้ว เอ้า ตามมาป่ะนะ นี่ไงรถเรา
เก้าสี่แปดมาเหรอ
เขาไปซื้อ ซี แปด มา
ฮะ
ซื้อมาแล้ว
เอาตังค์จากไหนอ่ะ
เอาตังจากจากเขาเนี่ยแหละ ตอนแรกมันเป็นสีดำก็เลยไปเปลี่ยนสีมา
เอ่อ
<laughs> สวยไหมรถสวยไหม อะไรอ่ะ
สวย
วันวัน
หืม
เป็นแฟนกันไหม
ไม่
เป็นแฟนกันไหม
ไม่
<laughs> มึงเขินเหรอ <laughs> เร็วเป็นแฟนกันไหม
ไม่
<laughs> เขินอ๋อที่มึงนั่งตะกี้คือมึงเขินเหรอ เป็นแฟนไหม
ไม่เป็น
เพื่อเขาอุตส่าห์มาซื้อ ซี แปด มาเนี่ยหมดตูดเลย มือหนึ่ง
ถ้าอมเงินเหรอ
ไม่ได้อมเงิน เป็นไหม
มึงอมเงินเหรอ
เป็นไหม
เราไปเอาตังค์มาจากไหน
<laughs> มึงเขินอ่ะ มึงเสียอาการ <laughs> เป็นไหม อ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อเนี่ยดูเนี่ย เห็นไหมเนี่ยล็อกรถได้ เป็นไหม มันเขินด้วยคนดู <laughs> เป็นไหม พี่ผมแชร์ลงกลุ่ม เอ็กซ์ ดี แป๊บไอ้ยี่แต่เขาก็ด่ากูหรอกเป็นไหม
เออ
เป็นแล้วใช่ไหม
อืม
ว้าวมือเขินแล้วว่ะ ว้าย ทำไมเงียบอ่ะ
เปล่า
อีนี่เขิน <laughs> วายเสียอาการ <laughs> ว่า
อะไร
เฮ้ยทุกคนคือถ้าถ้าเสียกันไปเนี่ยคือมันเขินหนักมากเว้ย ไปไปยัง
ปะ
<laughs> ยิ้มอะไรอ่ะ ไปกดเงินว่าไปกดเงินมาแปดแสนด้วย แต่งเครื่องกับแต่งเกาะ